นางงามสุดแซ่บสลัดผ้าเสิร์ฟความเป๊ะปัง สวยแพงตั้งแต่หัวจรดเท้า สวยจริง สวยจัง แท้แม่ให้มาจ้าสำหรับนางแบบนักแสดงสาวน้ำตาล ชลิตา ส่วนเสน่ห์ เจ้าของตำแหน่งมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งหน้าสวยๆก็ไม่ได้ทำอะไรมาก เพียงแค่ฉีดฟิลเลอร์ใต้ตา ฉีดปาก และก็โบท็อกซ์เท่านั้น นอกนั้นคือการดูแลตนเองล้วน อย่างล่าสุดสาวน้ำตาลก็ปาด้วยภาพสวยๆแซ่บๆ โชว์หุ่น เอวเอส กับกล้ามเนื้อคลีนคลีน พร้อมแคปชั่นระบุว่าหน้านิ่งๆอาจจะดูธรรมดา แต่ถ้ายิ้มขึ้นมาน่ารักนะบอกเลย ต้องบอกเลยว่าเป็นสาวที่ไม่ว่าจะลุคสวย ลุคแบ๊วหวาน หรือลุคเท่ๆคูลๆ ก็เข้ากับเธออย่างไร้ที่ติ